Judy Judy เอ้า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 
ไม่มีใครมาเลยค่ะ ไม่มีใครมาชมเลยค่ะ เอาไปละ
จบการไลฟ์เพียงเท่านี้
ยังค่ะยังค่ะ Judy ยังรออยู่นะคะ Judy ยังรออยู่นะคะ
เราเลยยังรอนี่
Judy ยังเห็นอยู่ค่ะมันยังมีอยู่เหลืออยู่
สาว สาว Judy ยังรอนะคะแม้จะเหลือเพียงเท่านี้เองนะ
Judy รออยู่ค่ะ รอกินนะคะไม่ได้รอท่านผู้ชม Judy ทำได้ทุกอย่างค่ะเพื่อไส้กรอกอีสาน
อ่า
ไส้กรอกเนื้อด้วย
Judy Judy มันจะหมดแล้ว มีโรคผมด้วยอ่ะก็เลยต้องกินเลยให้หมด Judy อดนะลูกจ๋า
พามาดูพา Judy มาเล่นไฟฮะโอเค มีอุโมงค์มีอะไรเล็กๆมีดอกไฟคนกินไส้กรอกเรนเดียร์มีอะไรล่ะ มีรถของซาต้าแล้วซาต้าอยู่ไหนโอ้ซาต้ายืนอยู่โน่น ซาต้า Happy New Year ไม่มีคนดูเลย Judy คนดูยังไม่มาคนดูกินข้าวอยู่หรือเปล่า ขอยุติการไลฟ์แต่เพียงเท่านี้
อ่า